สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือนี่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ หก คูปองในราคาเพียง สิบแปด บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest การในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกร้อยหกสิบหก กันนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าตัวละครใหม่กันสักหน่อยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวละครเกียโรเกียโร UR นะเออหรือว่าเป็นเจ้าตัวละครคอใหม่นั่นเองนะครับ เจ้าเกียโรเกียโรเนาะก็วันนี้นะครับมีรูปหลุดออกมาพร้อมกับรายละเอียด skill นะครับเนาะก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเนื้อหาคลิปกันในวันนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับส่วนใครยังไม่ติดตามผมก็ฝากช่วยกันกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวละครเกียโรเกียโร UR คอใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ก็ลักษณะของเขานี่คือบอกเลยว่าโคตรเท่นะเออบอกเลยว่าผมนี่คือชอบจัดนะครับ มีการแบบเหมือนถัก dreadlock ด้วยไหมตรงผมนะครับเออมีการถัก dreadlock ด้วยเออแล้วก็มีการใส่สร้อยทองแหวนทองกำไลทองอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ชุดเขานี่คือเป็น ออกแนวแบบสีม่วงๆตัดด้วยสีน้ำเงินแกมดำใช่ไหมกับมีสีเขียวแซมๆด้วยนะครับ คือบอกเลยว่าเท่จัดนะครับเป็น แนวแนวฮิปฮอปนะครับ คือเป็นลักษณะคล้ายกับธีมเดียวกันกับ Sonic UR บวกเลยนะครับ คือบอกเลยว่าเท่มากนะเออ คือแบบอย่าง cool นะครับ ก็มากันในรูปแบบของเผ่าปีศาจนะครับ แล้วก็สายเป็นสายพลังเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีเสียงพากย์เหมือนเดิมนะคิดว่าเพราะตัวละคร UR ช่วงนี้นี่คือเสียงพากย์นี่คือไม่มีแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียด skill กันหน่อยละกันนะครับ ก็เริ่มกันด้วย Ultimate Skill เลยละกันนะครับ Ultimate Skill ของเจ้าเกียโรจะไม่มีการใช้พลังงานนะครับ จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขออภัยครับ เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเกียโรเกียโรนะครับ เออไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะ ขออภัยนะแค่ฟื้นฟูเลือดนะ ครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะแปะสถานะล็อกใส่เป้าหมายนะครับ ก็คือใส่ศัตรูสอง turn นะครับ ซึ่งสถานะล็อกเนี่ยจะเป็นการทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเกียโรเกียโรใส่เป้าหมายนั่นเองนะครับ ก็ skill นี่คือจะเป็น feel คล้ายๆกับคิงไหมคือเท่าที่ลองดูจะคล้ายๆกับคิง UR นะครับ ก็คือเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็จะเป็นการแปะ buff คิง UR อยู่ไหน <laughs> เออนี่ จะเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็จะมีการแปะ buff ใส่ศัตรูก็จะคล้ายๆกับเกียโรร่างแรกไหม แต่ว่าแค่จะเปลี่ยนการทำ damage จาก skill เนี่ยกลายไปเป็นการทำ damage จาก debuff เนาะ อืมตัวนี้เกียโรก็เป็นการลดเลือดเป้าหมายลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส อาร์ นะครับส่วน UR นี่คือเป็นการแปะ debuff จากพลังโจมตีแทนนะครับสอง turn ก็ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับจะเป็น Passive Skill นะครับได้รับการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแปะล็อกใส่ศัตรูทั้งหมดนานหนึ่ง turn นะครับรอบ ก็จะเป็นการสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็เปิด turn มาแปะเลยนะครับก็คือถือว่าดีมากๆเลยนะครับตัวนี้โดยที่แบบ เราแปะไปแล้วใช่ไหมจากการที่ได้ passive แล้วก็เป็น ultimate skill ต่ออีกก็คือกลายเป็นแปะสามชั้นทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็น core เริ่มต้นของเจ้าตัวละคร เกียโรเกียโรนะครับก็คือใส่สายอาวุธหนึ่งตัวสายต่อสู้หนึ่งตัวสายพลังหนึ่งตัวนะครับก็จะได้รับลูกไฟสามจุดต่อรอบนะครับแล้วก็ทำให้ลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงนะครับแล้วก็มีชำนาญหลบหลีกให้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้คือจะมีผลกับ damage จริงด้วยนะครับซึ่งเจ้าผลลด damage ของชำนาญ เอช พี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับก็คือใครที่มี buff พวกชำนาญ เอช พี อย่างเงี้ยก็คือจะได้รับ ผลลด damage เยอะขึ้นอีกนะครับเนาะ ส่วน core ชั้นเต็มนะครับหรือว่า core ชั้นสูงนะครับก็จะประกอบไปด้วยสายอาวุธหนึ่งสายต่อสู้หนึ่งสายพลังหนึ่งแล้วก็สายเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งจะต่างออกไปจากเจ้าตัวละครเกียโรเกียโร เอส เอส อาร์ ตรงที่ว่าเจ้า เอส เอส อาร์ นี่คือต้องใช้สายพลังสามตัวแล้วแต่ว่าตรงนี้คือให้เปลี่ยนเป็นใช้ได้สี่สายเลยนะครับก็คือถือว่าดีมากๆเลยเนาะตรงนี้ อ่ะเมื่อเริ่มต่อสู้มานะพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ buff ชำนาญ เอช พี นะครับทุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เสียไปของชำนาญ เอช พี เนี่ยครับจะสุ่มตัวละครศัตรูหนึ่งตัวโดนชำนาญสนามพลังนะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับสองรอบนะ เออคือบอกเลยโคตรแรงนะครับ คือถ้าเกิดศัตรูตีเรามาเนี่ยนอกจากว่าเราจะไม่ตายแล้วนะครับเรายังมีการแปะสถานะสนามพลังที่แรงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สวนคืนไปด้วยนะครับซึ่งเป็น buff ที่มีชื่อว่าชำนาญสนามพลังเนาะ ซึ่งเจ้าชำนาญ เอช พี เนี่ยคือจะได้รับ buff เอ่อชำนาญ เอช พี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลด damage ทุกประเภทลงด้วยนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้คือเป็น feel คล้ายกับเลือดขาวแต่ว่า มันคล้ายๆเลือดขาวกับ กับเขาเรียกว่าอะไรเลือดขาวกับโล่ปู่บอมผสมกันประมาณนะครับอืมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนเจ้า buff ชำนาญสนามพลังนะครับจะทำงานก่อนเคลื่อนไหวนะครับก็คือก่อนศัตรูจะเคลื่อนที่จะโจมตีปกติ จะ skill ultimate ก็จะโดน damage ทางส่วนนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้คือสามารถติด critical ได้นะครับแล้วก็สามารถซ้อนทับได้ด้วยนะเอออีกอย่างนึงคือไม่มีการสนชำนาญหลบหลีกนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ ถ้าเกิดทีมตรงข้ามเขามีชำนาญหลบหลีกเนี่ยเจ้าชำนาญ สนามพลังเนี่ยก็มีโอกาสทะลุเข้าไปโดนด้วยเลยนะครับก็คือถือว่าดีมากเลยนะตรงนี้เออ แล้วก็จะทำการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับทางส่วนของเจ้าชำนาญสนามพลังเนาะคือถือว่าเกรียนนะคือเป็น buff ใหม่ที่ผมมองว่าเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น ultimate อาวุธสามดาวนะครับก็โจมตีห้าครั้งใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของพลังโจมตีนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กลายไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage ล็อกจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลายไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบอกเลยว่าแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยเนาะ ส่วน passive ห้าดาวเหลืองนะครับก็จะลด damage ที่ไม่ critical ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเองนั่นเองเนาะ passive ห้าดาวม่วงนะครับตัวนี้ลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออแค่นี้เลย แล้วก็ส่วนต่อมาเป็น คอขั้นต้นนะครับเลเวลสองเนาะตัวนี้ก็ จะเพิ่มในห้ารอบแรกนะครับใช้สุดขีดหักพลังนะครับก็ ศัตรูทุกตัวจะโดนหักลูกไฟสี่จุดนะครับหักได้หนึ่งครั้งต่อรอบนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งหมดห้ารอบนะตรงนี้ก็คือรวมๆกันยี่สิบลูกเออ หลังจากหักเสร็จเนี่ยจะไม่สามารถใช้หวาดกลัวชำนาญหวาดกลัวได้ในรอบเดียวกันนะครับแล้วก็หลังหักเสร็จ damage ทั้งหมดของศัตรูจะเพิ่มขึ้น ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนานหนึ่ง turn เนาะก็คือจะเป็น feel แบบ เหมือนเหมือนหักลูกไฟเสร็จปุ๊บทำให้ศัตรูตีเบาลงอีกนะครับก็คือหักดาบศัตรูนั่นเองเนาะประมาณนั้นทุกคนพอจะ get ปะ เออตรงนี้คือข้อมูลผมอาจจะมีการแบบแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมก็ไปแปลมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมาจากในกลุ่มของ One Punch Man The Strongest นะครับก็เห็นคนเขาแชร์ๆต่อมาก็นำมาแปลเป็นคำพูดของตัวเองนะครับก็อาจจะมีบางคำที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปจากเกมจริงๆนะครับยังไงก็ ฝากทุกคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้เนี่ยคอมเมนต์กันไว้หน่อยละกันนะครับว่าตัวละครคอมันมีอะไรเสริมยังไงกันบ้างนะครับแต่รวมๆนี่คือผมมองว่ามัน ค่อนข้างดีนะมันจะต่างจากเจ้าตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง เอส เอส อาร์ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าร่างนี้เนี่ยคือคอมันจะเป็นการเพิ่มแค่ เอช พี สูงสุดสี่เท่านะครับก็คือเป็นการแค่เพิ่มเลือดให้ตัวเองอะนะแต่ตรงนี้คือจะเป็นการให้ชำนาญเลือดนะครับก็คือเป็นเลือดแบบพิเศษพร้อมกับ buff สนามพลังนะครับก็คือเป็น feel คล้ายๆกับเลือดขาวเลยนะครับเลือดขาวผสมปูบอมอะไรอย่างนี้นะเออเท่าที่ผมลองนึกภาพนะ แล้วก็จะมี buff ใหม่อย่างเจ้าชำนาญสนามพลังนะครับซึ่งมันจะแตกต่างไปจากทางส่วนของเจ้าทัตสึมากินะครับเพราะว่าทัตสึมากิจะเป็นเพียงแค่สนามพลังเนาะ ตรงนี้ จี โฟร์ ก็จะเป็นพวกชำนาญเผาไหม้อย่างนี้นะครับแต่ว่าชำนาญสนามพลังเท่าที่ดูมา น่าจะมีแค่นี้ไหมอันนี้เป็นชำนาญทะลวงด้วยไม่ใช่สนามพลังนะครับอืม ตัวนี้น่าจะยังไม่มีนะชำนาญสนามพลังนะครับเจ้าฟูบุกิใช่ไหมอ่ะเห็นไหมก็ไม่ใช่เนาะก็คือเป็น buff ใหม่นะครับชำนาญสนามพลัง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับตัวนี้เนาะก็ ยังไงนะครับก็หากว่าใครที่มีข้อมูลที่มันแม่นยำมากกว่านี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วก็เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะครับเนาะก็ยังไงนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับใครที่ยังไม่มีร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ที่สุดอยู่ก็ขอแนะนำที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้ซึ่ง refund ต้องที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับอย่าลืมไปใช้บริการด้วยทุกคนสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ